สวัสดีครับนะ วันนี้เราอยู่กับเกมกินแบตเหมือนเดิมนะครับกับ Dark and Light นะ จริงๆก็จะลงให้หลายคลิปเลยนะครับ แต่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่สะดวกในการอัดนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยแล้วกันนะครับ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำบ้านเราใช่ไหมให้มันมีเครื่องมือให้มันเพียบพร้อมนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะเป็นสระธาตุนะครับสระธาตุเนี่ยเอาไว้ใช้ในการเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าเหมือนเลี้ยงสัตว์ธาตุนะครับ สัตว์ธาตุก็จะเป็นพวกธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งธาตุไฟอะไรพวกนี้เนี่ยที่มันเป็นตัวธาตุนะครับ ก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเหมือนกันนะตัวพวกนี้ ส่วนโลกทรัพยากรขนาดเล็กเนี่ยนะครับ จะเป็นต้นไม้ที่เราใช้เหรียญนี่เหรียญพวกนี้นะครับ เหรียญโบราณเนี่ยในการทำภารกิจรายวันทุกวันเนี่ยเอามาใส่นะครับ เราก็จะได้ทรัพยากรพวกนี้นั่นเองทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องไปฟาร์มเองทั้งหมดนะครับ เพราะว่า Dark and Light เนี่ยถ้าใครที่มีเพื่อนเล่นมันก็โอเคนะ แต่ถ้าใครที่เล่นคนเดียวเหมือนพี่เนี่ยมันจะลำบากนะครับ ถ้าเราไม่มีเหรียญโบราณไม่ได้ทำ quest รายวันเนี่ย บอกเลยว่าฟาร์มกันตาเหลือกนั่นเองนะครับ ก็ดูมีพวกเกล็ดเอยนะ มีหนังอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็เอาไปแปลเปลี่ยนเป็นหลายอย่างได้นะครับ เป็นยางบ้างเป็นอะไรพวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราเอาเนื้อไปย่างกันก่อนนะครับ นี่คือการเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือคอกสัตว์นั่นเองนะครับ คอกสัตว์เนี่ยก็จะใช้เลี้ยงสัตว์สี่ขาทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์กินพืชหรือสัตว์กินเนื้อนั่นเองนะ ก็ได้มาตรงนี้เป็นแพะนะครับ แพะตัวนี้นะครับไม่ได้ไปจับนะทุกคนยังไม่ได้ทำที่จับสัตว์เลยนะครับ แต่ว่าแพะตัวนี้เนี่ยเป็นทางตัวเกมนะครับเขาให้มานั่นเองอ่าเป็นไงก็ค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้อัพเลเวลแพะไปจนเลเวลร้อยจะร้อยแล้วนะครับ ใกล้แล้วอีกนิดหนึ่งมาดูกันก่อนครับว่าตรงนี้เนี่ยทำอะไรทิ้งไว้บ้างนะครับ ตรงนี้ทำการย่างเนื้อสุกทิ้งไว้นั่นเองนะครับ เนื้อพวกนี้เนี่ยเราเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ เนื้อพวกนี้เอาไว้ใช้ทำอาหารนั่นเองทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับ เป็นอาหารสัตว์กินเนื้อนะครับ หรือว่าเป็นอาหารสัตว์กินพืชนะครับ มันก็จำเป็นจะต้องใช้วัตถุดิบต่างๆนะ เออ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะที่เราต้องทำนะครับใน อี พี นี้ เพราะว่าจะเตรียมตัวไปจับสัตว์นั่นเองทุกคน การจะจับสัตว์ในเกม Dark and Light เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเอาธนูโง่ๆไปตีเนี่ยมันมันทำไม่ได้นะครับ มันจำเป็นจะต้องมียาสลบนะ ใครที่เล่นอาร์คมาเนี่ยก็จะเข้าใจนะบอกมันต้องมียาสลบด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวตรงนี้เราย่างเนื้อทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สองพันได้ไหม ได้อยู่ อ่า เราทำไว้พันหนึ่งใช่ไหม อ่ะ ก็จัดไปเลยครับ ประมาณนี้ ที่เหลือก็จะเป็นเนื้อเน่าก็เอาไปเป็นปุ๋ยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติมชุดเกราะนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเกราะเราเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ เกราะเนี่ยทำจากตารางเกราะนั่นเองนะ ตารางเกราะพวกนี้เนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ความรู้มาด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถคราฟขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีเกราะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกราะหนัง อ่า เหมือนอันนี้เป็นเกราะเหมือนเป็นเส้นใยนะ ฝีมือทอผ้าขนสัตว์นะ เป็นเกราะขนสัตว์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเกราะหนังนะครับ อันนี้เป็นหนังแข็งประมาณนั้น อันนี้เป็นเกราะเหล็กนั่นเองนะครับ ใช้แผ่นเหล็กนะ ก็จะมีเกราะอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาด้วยดีๆอะไรเงี้ย เกราะเส้นใย เกราะใยแมงมุมครับ อะไรพวกเนี้ย แต่ละสายเนี่ยก็จะใช้ชุดเกราะที่ไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นเกราะหนังแข็งนะครับ อ่า เกล็ดที่ดีอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเกราะโซ่นั่นเอง อันนี้เป็น อ่า เหมือนเป็น ผ้านะครับ ก็เป็นเกราะผ้าอะไรเงี้ยนะ มีเกราะผ้า อันนี้เป็นเกราะหนังอ่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เกราะนะครับ เป็นแผ่นโลหะบาง อ่า เป็นแผ่นโลหะบาง พวกนี้เนี่ยก็จะให้ status หรือว่าความคล่องตัวเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มีรูปร่างที่ดูดีแตกต่างกันไปด้วยนะ พอเราคลิกเข้ามาเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องเรียนอะไรอะไรเงี้ยนะครับ เราถึงจะสามารถปลดล็อกความรู้พวกนี้ได้นั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราไปเอาโลหะหล่อก่อน เพราะว่าตะกี้เรามีแต้มเหลือใช่ไหมงั้นเราเอาโลหะหล่อนะครับมา จัดการเรียนรู้นะครับ เอามาสัก เออคลิกไม่ถูกเหรอ หนึ่งร้อยอันก็น่าจะพอนะ เป็นโลหะหล่อนะครับหนึ่งร้อยอัน แล้วก็จะเป็น โซ่ใช่ไหม เราต้องใช้โซ่นะครับ ก็ นี่เลย โอ้ ใช้เยอะเหมือนกันนะ ต้องเอาแผ่นเหล็กนะครับ มาแปรรูปมันเอง แล้วเอาแผ่นเหล็กนะครับ ไปที่เตาอีกเตาหนึ่งแล้วกันนะ เอาแผ่นเหล็กใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ ไม้จะหมดนะครับ เราเอาแผ่นเหล็กมาแปลงเป็นเกาะโซ่ อ่า แปลงเป็นอันนี้ก่อน แปลงเป็นแผ่นโลหะบางก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาโลหะบางไปขึ้นรูปเป็นโซ่นั่นเอง ได้เก้าสิบเอ็ดอันเหรอ แผ่นเหล็กพวกนี้เนี่ยเราคราฟทิ้งไว้นะ เผาทิ้งไว้นะครับ ประมาณนี้ เอาไว้ใช้เรียนรู้นั่นแหละนะ เอาไว้ใช้ทำความรู้นั่นเองนะ โอเค เราตัดไม้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องการทำยาสลบหรือว่าอาวุธในการทำนะ อันนี้ว่ากันอีกทีนึง ตรงนี้ขอเพิ่มเติมกับไม้ก่อนนะครับ อ้อ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้อุปกรณ์ในการใช้ของเราก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สังเกตไหมว่าทำไมฟาร์มมันได้เยอะกว่าปกตินะครับ ปกติเราใช้ขวานใช้ที่ขุดนะครับ ใช้กระทาดูดอะไรพวกนี้เนี่ย มันจะไม่ได้ไอเทมหรือว่าทรัพยากรเท่าของพี่ใช่ไหมนะครับ จริงๆแล้วมันเปลี่ยนไปนะ เพราะว่ามันจะมีระดับขั้นนั่นเอง อันนี้จะเป็นขั้นสองนะครับ หรือว่าเป็นระดับที่ดีกว่านั่นเอง อันนี้เขาก็จะบอกเลยนะครับว่ามันใช้ได้ดีกว่าอันเก่านะ ประมาณนั้น อ่า อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับตัวด้วยนะครับ เหมือนเราจะต้องฟาร์มน้ำเลยนะดูจากทรงนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันทำยาสลบไม่ได้ ไม่งั้นก็จะจับสัตว์ไม่ได้ เอ๊ะอันนี้เหมือนจะมี damage นะครับ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ แพ้เราตีกับกอบลินนั่นเอง อาวุธเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นระดับที่สูงขึ้นได้ แต่ว่ายังไม่ทำเพราะว่าในการทำอาวุธที่สูงขึ้นเนี่ย นอกจากลูกธนูที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ หรือว่าของที่ใช้ที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการซ่อมนะครับ การซ่อมตอนนี้เนี่ยมันจะซ่อมง่ายใช่ไหมใช้ไม้ใช้เศษกระดูกใช้อ่าเชือกใช้อะไรก็ซ่อมได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราอัพเป็นระดับสี่ขึ้นไปนะครับ มันจะต้องใช้ห่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์ในการซ่อมแหละ เออ อันเนี้ย นี่ อันนี้คือ status ของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะมีการอัพแต้มต่างๆด้วยนะ เวลาที่เลเวลเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยก็จะบวกเลือด บวก น้ำหนัก บวก damage อะไรก็แล้วแต่คนจะเล่นนะ อันนี้เราก็สามารถมีได้มากสุดเนี่ยสี่ตัวเลยนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะ แบบขนไปพร้อมกันอะไรเงี้ย อันนี้ทักษะต่างๆนะครับ เวลาที่เราได้มาแล้วเนี่ย เราจะเป็นจะต้องเปิดใช้งานอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ไม่เปิดใช้งานเนี่ย มันจะ ใช้ไม่ได้นะครับ เปิดใช้งานเขาก็จะบอกนะว่าต้องการอะไรบ้าง ต้องการขนแพะขนแกะขนอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่มีอยู่ของตัวเราใส่นะครับ ก็สามารถใส่อุปกรณ์ให้สัตว์เลี้ยงได้ด้วย เป็นไง เยอะนะ ไม่ธรรมดานะครับ เราสามารถเพิ่มเติมแบบทำให้เขาแบบเผาได้ ก็คือเราจะมีต้องมาอัพเลเวลเตานั่นเองนะครับ ยิ่งเตาเราเลเวลเยอะนะครับ มันก็จะสามารถ ทำได้พร้อมๆกันเนี่ยหลายอันนั่นเอง มาดูที่ความรู้กันก่อน เมื่อกี้เราจะไปดูเกาะโซ่ใช่ไหม เข้ามาที่ ที่ที่เราจะทำก็ได้นะ มันก็จะมีบอกอยู่ว่า อ๋อ เราจะจะต้องเรียนอะไรเอาโซ่มานะ ใช่ไหม มันต้องใช้โซ่ในการเรียนปะ เกาะโซ่ อันนี้หรือเปล่าเกาะโซ่ ใช่เลยฮะ อันนี้เป็นเกาะโซ่ มันก็เท่อยู่นะ นี่เลยครับ นี่ นี่ใส่ไว้ฮะ ตูม ก็เรียนรู้เข้าไปนะครับ ใช้โซ่ทีละห้าเลยเหรอ โอ้ ใช้เยอะเหมือนกันนะ เจ็ดร้อยมา อ้อหอสิบถึงเจ็ดร้อย ได้มาเท่าไหร่ ได้มาสี่สิบหกเหรอ อือน้ำตาจะร่วงฮะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเรียนไปอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็มีลบมีบวกมีเพิ่มนะ ใช้โซ่ก็ได้ หรือว่าจะใช้แค่โลหะหล่อก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ ถ้าใช้โซ่เนี่ยมันก็จะเปลืองทรัพยากร แต่ว่ามันก็จะหลอดเต็มไวนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวใช้ให้ดู มันจะมีลบด้วยนะ มันไม่ได้มีแต่บวกนะครับ ถ้าคิดว่ามีดวงก็กดไปฮะ ถ้าไม่มีดวงก็จะเจ็บปวดหน่อยนะบอกเลย นี่ไง ลบร้อย ลบสี่สิบ ลบสี่สิบเอ็ด โอ้ลบร้อยสี่สิบ คุ้มไหม โอ้ลบร้อยแปดสิบจัดว่าฮือเกือบเต็ม แต่หมด <laughs> ประมาณนี้นะครับในการเรียนรู้นั่นเองเออมาทีนี้เรามาดู อุปกรณ์ในการจับสัตว์กันบ้างนะครับในการจับสัตว์เนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้อง มาที่ตารางช่างนะครับตารางช่างเนี่ยนะครับมันจำเป็นจะต้องใช้นี่เลยคันธนูล่านะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับที่เป็นการจับก็จะเป็นนี่เลยคันธนูยาวล่าสัตว์ป่านะครับจำเป็นจะต้องใช้ หนังใช่ไหมเรามีไหมในตัวนะครับไม่งั้นอาจจะต้องไปเอาที่เก็บของมาใส่นะ มา ในการจับพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้อง อัพเลเวลด้วยนะครับถ้าเราไม่อัพเลเวลเนี่ยมันจะไม่สามารถจับสัตว์ที่มีเลเวลสูงกว่าได้นั่นเองนะครับมันจะ fix ด้วยนะ มา ได้มาแล้วนะครับสองอันเอาไว้ใช้จับสัตว์ตาม ตามมีตามเกิด <laughs> มาดูกันก่อนนะนี่ปรับแต่งใหม่นะครับ ในการปรับแต่งเนี่ยก็จะบอกเลยนะครับว่าจะจับอะไรได้บ้างนะครับ เห็นปะก็มีจับแมงมุมจับกวางจับแพะนะครับแล้วก็ มีจับหมูนะครับจับไฮยีน่าจับแมงมุมอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ตรงนี้ต้องใช้ขนแล้วก็หนังแข็งนั่นเองนะครับในการจับ ปะ งั้นเราก็ ไปจัดการกันก่อนเราต้องการหนังแข็งกับขนใช่ไหมเราน่าจะมีอยู่แล้วนะครับในคลัง ต้องการเท่าไหร่เพื่อนเรามีเยอะเลย มาอัพกันก่อนนะครับปรับแต่งใหม่ฮะ อัพไปครับผมนี่เลย พรึม ตอนแรกเนี่ยมันจะจับ สัตว์หลายอย่างไม่ได้นะครับมาทีนี้นะครับเขาก็จะบอกแล้วอ่ามันจับอะไรได้บ้างนะครับ อ่าออกล่าสัตว์ที่ใช้ในการจับสัตว์ป่านะก็จะจับสัตว์ลดค่าความดุร้ายของสัตว์ป่าลง สี่สิบแปด คะแนนนะครับยิ่ง หอกเนี่ยมันมีเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะลดความดุร้ายของสัตว์ได้มากเท่านั้นนะครับอันนี้ก็มีแนะนำเป็นแพะนะครับอ่าเป็นจับแพะ ทีนี้มาดูที่การทำยาสลบกันบ้าง อยู่ในนี้หรือเปล่ายาสลบ อันนี้เป็นโต๊ะสมุนไพรนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าในตัวเรามีไหมนะครับยาสลบ มันจะเป็นสีเขียวๆนี่อันนี้ฮะ อยู่ที่เครื่องบดนะครับอ๋อต้องไปทำที่เครื่องบดเหรอมาดูที่เครื่องบดกันก่อนครับโอ้ยแพ้ก็เกะกะเหลือเกิน นี่เลย ยาสลบนะครับจำเป็นจะต้องใช้ ผงพิษนะครับ แล้วก็หยดน้ำ นะต้องใช้ผงพิษแล้วก็หยดน้ำเหมือนว่าเราจะวาง อีกอันหนึ่งไปแล้วหรือเปล่า เครื่องบด เหมือนจะยังนะครับโอเค เราจำเป็นต้องใช้พวกนี้นะทุกคนผงพิษแล้วก็หยดน้ำนะครับ ในการทำไม่งั้นเนี่ยมันจะ ไม่ทำให้สัตว์เชื่องนะครับจำเป็นจะต้องใช้พวกนี้เข้าไปช่วย หยดน้ำใส่เข้าไปฮะเดี๋ยวทำให้ดูสักหน่อยแล้วกัน นี่ผงพิษฮะ แล้วก็จัดมาเลยครับผงพิษ เหมือนจะคราฟไม่นานด้วยนะใช้เวลาแค่สองนาทีนะครับทำไปตั้งสิบสามอันนะครับ แล้วเรามาดูว่าเวลาทำมาทีหนึ่งเนี่ยมันจะให้เยอะให้น้อยขนาดไหน การผลิตหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้ห้าอันนั่นเองอ๋อ เหนื่อยเวลาวิ่งเนี่ยมีหลอด stamina ด้วยนะทำให้กลิ้งไม่ได้นี่ฮะ นี่คือไอ้แรดเขายาวของตัวเกมนี้นะ แปลกๆไหม มันไม่ใช่แรดแต่ว่ามันเป็นไดโนเสาร์นี่เองตัวนี้เนี่ยเอาไปเป็นตัวแทงได้ดีมากๆนะครับ เก็บแพ้ก่อน นี่ฮะ ตัวเขาก็จะเป็นสไตล์นี้ เออ ตัวโตนะตัวโตมากเลย โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dark and Light Mobile นะก็เป็นการเตรียมตัวนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยจะพาไปจับสัตว์กันนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับเราเจอกันใหม่ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อี พี นี้บ๊ายบายเลยครับ